ของที่ได้มานะครับ ต่อกับลำโพงนะฮะ ต่อไมค์ลองเทสร้องคาราโอเกะดูนะฮะ ฮู้บ่น้อลมหายใจของอ้ายคือเจ้า ขาดเจ้าไปแนวนี้เบิดลมหายใจคือจั่งสิตาย ขาดเจ้าอ้ายอยู่บ่ได้ ฮักเจ้าหลาย โอเคนะครับ โอเคนะ ของใช้ได้เลยครับ
ใครจะซื้อนะ ตัวเนี้ย Live Sound Card วี แปด ถามว่าใช้ดีไหม ใช้พอแบบ พอเริ่มต้นพอได้ แต่ว่าถ้าใช้เป็นกิจลักษณะหรือว่าคนที่ทำ วี เจ อาชีพ หรือว่าเป็นนักสตรีมเมอร์ cast เกมเป็นอาชีพอะหนูขอแบบหนูยังไม่แนะนำตัวนี้นะ เพราะว่า มันเหมือนว่างานประกอบมันยังแบบ เนี่ยเหมือนปุ่มเนี่ยกดไม่ได้ไหม ปกติมันจะต้องกดได้ อันนี้กดเนี่ยกดได้กดได้แต่อันนี้กดไม่ลงใช้แรงกดอะ คือ คือกดไม่ได้มันจะต้องแบบ เวลาไฟสีแดงมันขึ้นปุ๊บใช่ไหมก็ต้องแบบ งัดขึ้นมาหน่อย งัดงัดให้ไฟสีแดงพวกเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยมันดับไปพวกปุ่มพวกเนี้ยหนูไม่ได้ใช้หรอก แต่จะไปใช้แบบ เอ็ม ซี
น่าจะมีสายแบบนี้แถมมาให้นะครับ แจ็ค แบบนี้สองด้าน หรือไม่ก็ แจ็ค สองหัว ออกหนึ่งหัวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ เพราะ แถมสายนี่สายชาร์จ แบต และสายพวกนี้ ผมไม่รู้จะไปเสียบกับอะไร
ครับเราจะมา unbox ตัว Soundcard วี แปด นะครับที่สั่งมานะครับกล่องแกะพัสดุมาแล้วกล่องเป็นสีเหลืองนะครับ พอเปิดกล่องมาก็จะมี Sound Card นะครับวางอยู่แบบนี้พร้อมกับสายอีกสามเส้นนะครับ สายแบบนี้เลย สายแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยังไม่รู้ใช้อะไรนะครับ แต่ก็มีคู่มือให้เดี๋ยวดูคู่มือ อ่านจากคู่มือดู นะครับคู่มือ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบฮัลโหล
คือไลท์อินโนเวชั่น ของบริษัทเดียวกัน
ไลท์อินโน ไม่มีแบบ
อาร์ ไอ เอส อี
ไม่มีแบบส่งมาถึงเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบ็คฟิว่าใช่ไหมต้อง
ไหน
ที่สองอ่ะ
ใช่
ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเนี่ย
จะแต่ปิดถึกเลย
Motherfucking know it right now. Good thing that I'm hanging. Yeah. You know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah. You know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow.
พื้นฐานนักกีฬาเก่าด้วยฮะก็ รู้สึกว่าเติมมันไว้เรื่อยๆ ดีกว่า เผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาด
มาถึงตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณก็ยอมรับไกลๆว่าแบบโอ้ไอ้ความฝันว่าจะเป็นศิลปินระดับ
เจออีจงอีจีอะไรเงี้ย แล้วเราก็ได้วีเราก็กลับมาก่อน แล้วก็เขาก็ทำเรื่องวีซ่าอะไรเรียบร้อย จนวีซ่าเราออกเราได้วีซ่าสามปี
ได้รับสินค้าแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องลองไปทดสอบดูนะ แต่ตอนนี้เบื้องต้นแล้วสินค้าสวยงามดีครับ ไม่มีปัญหา
ของมาถึงแล้วนะครับผม เราจะลองแกะดูนะครับ
ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในตัวเรา นั่นก็คือเสียงข้างในตัวเอง
กดอะไรอ่ะทำไมมันแดง
ไม่สิ้นสุด เจ้าของนะครับงั้นโดยสรุปแล้วกัน
เขียวรักโลก
ได้หนึ่งคอย ถ้ารีวิวอะ